สวัสดีครับอยู่กับช่องรถดั้มเงินล้านนะครับ เอาละครับ แต่เช้าเลยฮะ <laughs> เสียอิ๋วฮะ เจิมแต่เช้าเลยครับวันนี้ครับ โอ้ ลงมาก็ติดเลยฮะ นี่ฮะลากออกไปเลยครับ พอพอพอ โอ้ เที่ยวแรกก็เจอซะแล้วครับ ดินยังไม่แน่นนะเพิ่งแต่งทางใหม่นะครับ แบงแบง โอ้ลื่นฮะ นี่ครับถอยขึ้นไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวต้องเอาแมคโครเหยียบก่อนนะฮะ ถนนยังไม่แน่นดีเท่าไหร่ครับ นี่แหละฮะเอาแมคโครย่ำอย่างนี้เลยครับ ไม่งั้นวิ่งไม่ได้นะครับ โอ้ เจอแต่เช้าเลยฮะ เที่ยวแรกเลยครับคันนี้นะฮะ กับภารกิจวิ่งลูกรังครับวันนี้ครับ น่าจะวิ่งได้สบายครับสำหรับวันนี้นะฮะทางก็ เริ่มแน่นแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาหน้าลงเลยฮะหลังจากที่เมื่อวานนี้ ที่กลับรถไม่มี นะครับ วันนี้เราทำที่กลับรถเรียบร้อยแล้วฮะ เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าทุลักทุเลมากครับ นี่ฮะที่กลับรถเรา เดี๋ยวเราจะเอาหัวลงเลยนะฮะ เอาหัวลงแล้วก็มากลับตรงนี้นะครับ มาครับมาชมกันต่อครับ กับช่วงเช้าๆนะฮะกับเที่ยวแรกของวันนะครับ นี่ครับกลับรถตรงนี้เลยฮะสบายๆครับ ถอยถอย โอ้ ลั่นลั่น ถนนลื่นครับ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวแดดออกสักหน่อยนี่ก็วิ่งสบายแล้วครับ มาชมกันต่อครับ กับเที่ยวแรกของวันนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะเอาดินเหนียวนะครับไปเททางก่อนนะครับ พอดีทางเข้ามานี่รู้สึกจะนุ่มๆนะครับ เททางสักสองสามเที่ยวฮะแล้วก็เดี๋ยวจะได้วิ่งกันนะครับ กับภารกิจวิ่งลูกรังวันนี้นะครับ นี่ครับ สายเขียวฮะ ประเดิมคันแรกเลยครับ มาดูเขาขึ้นบ่อนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เต็มแล้วครับ เดี๋ยว เอาลั่นๆเลยนะ <laughs> นี่ครับคนขับเราสายลั่นครับคนนี้ครับ โอ้ไม่ลั่นเลยฮะเอาละ เออ นี่สบายสบายครับ โอ้ลื่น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 เอา โอ้ มาถอยมา ถอยมันเลยถอยมันเลย พอพอพอ มันลื่นครับมันลื่นครับ เดี๋ยวต้องเอาแมคโครดันฮะ เมื่อคืนมีฝนลงไปปล่อยนะฮะถนนก็เลยลื่นหน่อย แต่เดี๋ยวสายๆแดดออกก็เริ่มแห้งแล้วครับก็วิ่งสบายแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวแมคโครดันท้ายไปเลยครับ เรียบร้อย ไปแล้วครับเที่ยวแรกของวันนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวแมคโครแต่งทางหน่อยเดี๋ยววิ่งได้ครับสบายๆฮะ บ่อไม่ชันมากนะครับ วิ่งง่ายครับบ่อนี้ครับ แต่เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าโอ้โหโหดจัดเลยครับ เละเป็นเละเลยฮะ วันนี้เรามากันห้าคันนะครับ เดี๋ยวจะทยอยลงมากันเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับบ่อลูกรังเราก็จะยาวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะโกยลูกรังจากด้านล่างนะฮะขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับ มาชมกันต่อกับคันที่สองนะครับ คันนี้จะเป็นล็อกกี้ร้อยเก้าห้านะครับ แรงครับคันนี้แรงครับ ไปครับเต็มแล้วฮะ นี่ครับวิ่งสบายๆครับ โอ้ชิวๆเลยฮะ นี่ครับทางเริ่มแห้งแล้วนะฮะ เดี๋ยวต้องไปเททางเข้าก่อนครับ โน่นครับทางเข้าก็จะอยู่ฝั่งโน้นนะฮะ เดี๋ยวเททางเข้าเสร็จเราก็จะวิ่งลูกรังกัน มาชมกันต่อครับกับคันที่สามนะฮะ คันนี้จะเป็นล็อกกี้ครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้าครับ เป็นรถต่อมาใหม่ครับคันนี้ครับ เป็นรถไทยนะครับคันนี้เป็นรถไทย แต่ว่าต่อเป็นรถใหม่ครับต่อเป็นรถดั้มใหม่นะครับเพิ่งออกมาวิ่งงานนี้งานแรกครับ เป็นรถยางเก้านะครับคันนี้ ราคาสอบถามคนขับมาเนี่ย บอกจับมาห้าสิบห้าครับ จากอู่ช่างมืดครับชุมพลบุรีฮะ สวยงามครับสีสันสวยงามฮะการใช้งานก็โอเคครับ ถือว่าประหยัดมากครับกับเครื่องหนึ่งร้อยหกสิบห้าตัวนี้นะครับ เต็มแล้วครับ เอาไป ไปไป นี่ ลั่นครับคันนี้ลั่นครับ นี่ฮะ โอ้ คันใหญ่มากครับยางเก้านี่ กระบะนี่ต้องบอกว่าใหญ่ฮะ ไปแล้วครับ นี่ เกะกะดีนักเอาออกเลยฮะ เรียบร้อยครับสำหรับเททางวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งลูกรังกันแล้วครับ นี่ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะฮะ ฝากกดติดตามช่องรถดั้มเงินล้านด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ